สิ่งหนึ่งที่รัฐจะต้องไม่มองข้ามเลยนั่นคือปัญหาทางสังคมในอนาคตที่เกิดจากเด็กจำนวนล้านกว่าคนทั่วโลกที่อาจจะต้องเป็นกำพร้าจากเหตุการณ์แพร่ระบาดโควิด-19
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I grew up, I fell
พบกับนิทรรศการ งานศิลปะภาพทอจาก PASAYA Art for Love มาตารักษ์ที่จัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า ในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2565 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการบริจาคเพื่อช่วยเหลือ มอบโอกาสและความรักให้กับน้องๆกำพร้า สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ QR Code หรือ Facebook Page PASAYA และมูลนิธิพิพิธภัณฑ์แม่ สนใจบริจาคได้โดยตรงให้แก่ มูลนิธิพุทธรักษา และสหทัยมูลนิธิตามข้อมูลที่ปรากฏ
My own. They asked their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly.